ภาพนี้ที่รอคอย พลอยปีเตอร์กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ในวันเกิดน้องแพนเตอร์ ตั้งแต่มีกระแสข่าวเลิกรากันเมื่อหลายปีก่อน สำหรับคุณแม่พลอยพลอยพรรณ อดีตภรรยาของนักร้องเสียงหล่อปีเตอร์ คอฟไดเรนดัล ทำหน้าที่เป็นซิงเกิลมัมมานานเข้าปีที่ห้า ที่ต้องทำหน้าที่แม่ เลี้ยงดูลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องแพนเตอร์และน้องพูม่า ล่าสุดคุณแม่พลอยก็ทำให้แฟนคลับและทีมงานดีใจกันยกใหญ่อีกครั้ง เมื่อเธอได้โพสต์ภาพครอบครัวอย่างสมบูรณ์ ซึ่งในภาพมีป๊าป๊าปีเตอร์ มามีพลอย ที่แยกกันอุ้มลูกชายทั้งสองคนอยู่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า สสวก.พี่แพนเตอร์ล่วงหน้านะฮะ ป๊าป๊าและมัมมีและพูม่ารักลูกมากๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป่าจริงอีกรอบหลังจากที่คุณแม่พลอยได้ลงภาพนี้ได้ไม่นาน ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานา ถึงภาพที่รอคอย ภาพแห่งความสุขภาพนี้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานก็มีภาพสุดเซอร์ไพรส์ รวมถึงคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาฝากกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ